สมบัติ เมทะนีชีวิตวัยเด็กถูกเลี้ยงโดยคุณพ่อคุณย่าและคุณอา คุณพ่อชอบกีฬาชกมวย อาแอ๊ดเลยซึมซับความชอบและมี skill ด้านนี้ และเป็นที่รักของนักมวยในค่าย ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คุณพ่อถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ในยุคสมัยนั้น อาแอ๊ดอยู่ป หนึ่ง เลยต้องย้ายตามครอบครัวไปอยู่บางปะอิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบคนต่างจังหวัด ว่ายน้ำเป็นก็ที่นั่น ขี่ควายเป็นก็ที่นั่นหลังจากที่สงครามได้สงบ คุณพ่อได้เลื่อนตำแหน่ง ชีวิตได้พลิกอีกครั้ง อาแอ๊ดได้กลับมาเรียน ช่างก่อสร้างอุเทนถวาย และที่นี่เองเขาได้รับคัดเลือกให้เป็นพี่ใหญ่ขาโจในการปกป้องเพื่อนๆ เห็นหล่อๆแบบนี้ก็แพ้หนุ่มคนอื่นมาแล้วเหมือนกันครับ ในสมัยที่เรียนอุเทนนะครับ อาแอ๊ดอาศัยหุ่นนักกีฬาได้เข้าประกวดชายงาม แต่ก็แพ้เพื่อนๆที่เรียนด้วยกัน คว้าไปได้มากสุดแค่รองชนะเลิศ หลังจากที่จบอนุปริญญา อาแอ๊ดได้สมัครเป็นทหารเกณฑ์ ฝึก หก เดือนก่อนจะออกมาหางานทำ พร้อมกับแต่งงานครั้งแรก ชีวิตงานไม่ราบรื่น ชีวิตได้ล้มลุกคลุกคลาน เดินเตะฝุ่น จนมาเจอกับแมวมองอย่างนำดีวิตตะ ผลงานเรื่องแรกหัวใจปรารถนา ละครทีวีขาวดำออกอากาศทางช่องเจ็ด เทคเดียวผ่านไม่เกินจริง แม้อาแอ๊ดจะเป็นมือใหม่ป้ายแดง แต่ก็เลียนแบบ acting มาจากหนังไทย จีนฝรั่งที่คุณพ่อได้พาไปดู เล่นสี่เรื่องแรกไม่ดัง นำดีวิตะเลยจับปรับ character ให้เป็นนักร้อง ซึ่งเสียงไปเข้าหูกับน้อยกมลวาทิน และรัตนาภรณ์อินทรกำแหง จึงส่งคนมาเชิญอาแอ๊ดไปดูตัว
จะรอรักรอเธอจนกว่าโอกาสจะมา ถึง มือ
ตอนแรกเกือบไม่ผ่าน เพราะทั้งสองท่านไม่ชอบลุคที่ดูเหมือนกุ้ย จนกระทั่งนกสาลิกาจอมหวงตัวที่เลี้ยงไว้บินมาเกาะมือของอาแอ๊ด น้อยกมลวาทินและรัตนาภรณ์จึงเปิดใจและให้เล่นหนังเรื่องแรก รุ้งเพชร หนัง หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร เป็นการเปิดตัวพระเอกดาวรุ่งคนใหม่ ประกบกับนางเอกรุ่นพี่รัตนาภรณ์ ฉายครั้งแรกที่งานยี่เป็งในจังหวัดเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คนชอบมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่พระเอกในเรื่องมาร้องเพลงหน้าเวที
นาลาย
ในยุคสมัยนั้นการวัดความดังของพระเอกวัดได้จากรายได้ของหนังเรื่องแรกที่เล่น ถ้าได้เกิน แปดแสน บาทนั่นแปลว่าสอบผ่าน แน่นอนว่าคุณอาสอบผ่าน ได้ไฟเขียวเล่นหนังเรื่องที่สอง เป็นหนังตลก ชื่อว่าสกาวเดือน ทำรายได้เกือบล้าน หนังเรื่องที่สาม สิงห์สั่งป่า เป็นหนังบู๊เรื่องแรกในชีวิต หลังจากหนังเรื่องที่ห้า ก็เป็นนักแสดงอิสระทำให้มีงานติดต่องานตลอดทั้งปี จนปี สองพันห้าร้อยแปด ได้รางวัลตุ๊กตาทอง จากพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า จากผลงานเรื่องศึกบางระจัน
ข้าและน้องข้าทุกๆคน ล้วนเป็นคนแตกทัพมา มีผิดเป็นหัวอกอันหนึ่งอันเดียวกัน และจะต้องทำการร่วมรบกันต่อไปเพื่อแผ่นดินเกิด เมื่อเลือกข้าเป็นหัวหน้า
หลังจากที่เสียชีวิตของมิตรชัยบัญชา ทำให้อาแอดได้กลายเป็นพระเอกเบอร์หนึ่ง ที่เรียกได้ว่าคิวทองตลอดหนึ่งปี มีวันหยุดเพียงแค่สามวันเท่านั้น เคยรับงานแสดงพร้อมกันมากถึง ยี่สิบแปด เรื่อง และยังถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่าเป็นนักแสดงที่รับบทพระเอกมากที่สุดในโลกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ข่าวใหญ่ระดับประเทศ ถูกหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเขามีภรรยาและมีลูกแล้ว
เอารูปของลูกเนี่ย ดูแลพี่สองคนอ่านแค่อ้ำ ไปติดไว้คู่หนึ่ง รูปภรรยาไว้ไว้คู่ห่างๆกันนะไม่ไม่ได้อยู่อยู่ด้วยกันนะห่างๆนะ เราไม่รู้ครับเราก็อยู่ไม่อยู่บ้านคุณตุ๊กก็ไม่อยู่บ้านเจ้าของเนี่ยในหนังสือพิมพ์จะมาคุยขอคุย มิตรตายเพราะ อุบัติเหตุสมบัติตายเพราะ เสียชื่อหมดหมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่เป็นไรครับ
กระแสความนิยมเริ่มตกเลยผันตัวไปอยู่เบื้องหลังผลิตหนังแทน ในนามของเมทะนีฟิล์ม เรื่องแรกเจ๊งไม่เป็นท่า จนมาถึงเรื่องที่สอง นักเลงเทวดา หลังจากนั้นอาแอดได้ใช้เทคนิคใหม่ๆในการถ่ายทำ เช่น ซื้อบอลลูนราคา ห้าแสน มาประกอบฉาก หรือจะเป็นการขี่รถไล่ยิงกันในชั้นใต้ดิน หลังจากนั้นคุณอาได้ผันตัวเป็นผู้กำกับอิสระ รับงานทำหนังให้กับค่ายต่างๆ รวมแล้ว ยี่สิบสี่ เรื่อง ก่อนจะยอมกลับมาหน้าจออีกครั้ง ลดบทพระเอกมาเป็นบทพ่อ จากนั้นพักใหญ่ อาแอ๊ด เริ่มที่จะอิ่มตัว พักงานบันเทิง หันกลับมาเรียน ทั้งปริญญาตรี โท และเอก ตั้งใจจะเปลี่ยนอาชีพเป็นสว ในเดือนมีนาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาแอ๊ด มีอาการควบคุมร่างกายไม่ได้ หลังจากที่กลับมาจากการนวดฝ่าเท้า ทำให้มีการรักษาตัวเกิดขึ้นตลอดเวลาจนถึงวันนี้
จะรอรักรอเธอจนกว่าโอกาสจะมา ถึงมือ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ